เปิดตัวสองบุคคลสำคัญโผล่เข้าเยี่ยมบอสมินพีชญาแล้ว หลังจากที่นางเอกสาวมินพีชญา ถูกออกหมายจับปมธุรกิจขายตรง theicongroup และเธอนั่งเป็นบอสมิน ถึงวันนี้เธอคือผู้ต้องขังหญิงที่รอการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม และวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกที่ครบกำหนดกักโรค และญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้ โดยมีรายงานระบุว่าคุณแม่และเควิน แฟนหนุ่มของนางเอกสาวมินพีชญาเดินทางมาเข้าเยี่ยมทั้งก่อนหน้านี้ชาวเน็ตจับตามองความเคลื่อนไหวของหนุ่มเควินจำนวนมาก แห่ตั้งคำถามว่าแฟนของมินหายไปไหน การปรากฏตัวของหนุ่มเควินวันนี้เป็นภาพพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ได้หายไปไหนเลย วันแรกที่ได้เข้าเยี่ยมแฟนหนุ่มก็รีบเดินทางมาหาพร้อมกับคุณแม่นั่นเอง นอกจากนี้ในอินสตาแกรมของหนุ่มเควิน แฟนหนุ่มของมิน มีคอมเมนต์จากแฟนคลับเยอะมาก บอกว่าอย่าทิ้ง อย่าปล่อยมือมินพีชญา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ